บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สู่ผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง รัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพหรือว่าเซียนกทมเนาะพี่น้องเนาะ งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2567 วันที่ 1 กุมภาพันธ์ของเซียนกรุงเทพก็คือ เข้า09ล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้า09ล่างตรงๆเอามาแล้วพี่น้อง พี่น้องท่านใดอยากเข้ากลุ่มเข้าไลน์อยากเข้ากลุ่ม ID ไลน์มาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ ID ไลน์มาเบอร์นี้ ก็สิมีฮานอย ก็สิมีลาว พัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ID ไลน์มาเบอร์นี้เด้อพี่น้องเด้อ 0808576680 เข้าฟรีเด้อพี่น้องเข้าฟรี บ่ได้เสียค่าใช้จ่ายบ่ได้เสียเงินอิหยังจักบาทดอก ส่วนเข้ากลุ่มของสุดใจนี่ก็คือตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ ID ไลน์มาเบอร์นี้ล่ะ 0828049668 อันนี้ก็ฟรีคือกันเด้อพี่น้องเด้อ ของสุดใจนี่ก็ฟรีบ่ได้เสียค่าใช้จ่ายบ่ได้เสียหยังจักบาทพี่น้อง เอาที่นี่ก็มาตาม รัฐบาลไทยของเซียนกรุงเทพกันต่องวดพี่น้อง งวดที่แล้วของเพิ่นเข้า09ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อเข้า09ตรงๆบ่ได้กลับยาก งวดวันที่16 67เซียนกรุงเทพ ส่วนเลขวิน เลข วิน เลขวินบน 3 4 5 5 6 7เลขวินนะพี่น้องเลขติดเลขวิน เลขวินบนได้พี่น้องเด้อ เพิ่นจับคู่ให้มากอะ คัดให้เน้นๆเด้อพี่น้องเด้อ คัดให้เน้นๆนะ35 45อันนี้เลขวินเนาะพี่น้องเนาะเลขวิน กับเลขจับคู่มันติดกัน มันจับคู่ให้กับ35 45 47 57อันนี้คือบนนะพี่น้องเด้ออันนี้คือบน บน คันจับเต็มคู่เต็มชุดมันจะได้เก้าคู่ นี่3 4 5 5 6 7นี่คันจับเต็มชุดมันจะได้ เก้าคู่ ถ้าพี่น้องบ่มัก เพิ่นจับคู่ให้เฮาก็จับคู่เอามันจะได้เก้าคู่เก้าชุด ผู้ชุดเต็มของมันก็คือเก้าคู่ ส่วนล่าง เลขวิน ล่าง 1 2 3เลขวิน 3 4 5โอ้พี่น้องเบิ่งออกบ่เนาะ เบิ่งออกอยู่ดอกเนาะพี่น้อง เลขติดเลขวิน เลขติดเลขวินนี่ก็คือ1 2 3 3 4 5 ส่วนจับคู่เพิ่นก็ให้หาคู่ล่างหาคู่ 13 14อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ราคาลอยมากคือวันคู่14นี่คือ14กุมภาคามันลอยมากคือวันคู่เนาะพี่น้องว่าแต่มันบ่ออกจักเที่ยวันคู่วันคู่เห็นว่ามันมา61อันนี้ก็อย่าลืม14กุมภาเด้อพี่น้องเอ้ยมักตัวใดชอบตัวใดก็ หาซื้อสลากกินแบ่งกันเอาสลากกินแบ่งเด้อพี่น้องเด้อ ก็อย่าลืมกลับตัวเด้อพี่น้องเด้อ31นี่31มันมายากเฮาเอ้ย13นี่มันมายากเฮาก็เอา31เด้อพี่น้องเด้อ คันบ่มัก เพิ่นจับคู่ให้เฮาก็จับคู่เอา ก็เลขติดเลขวินก็มี1 2 3แล้วก็3 4 5คันจับเต็มคู่เต็มชุดคันจับเต็มชุดมันสิได้เก้าคู่ แต่เพิ่นคัดมาให้แล้วเน้นๆคือล่างนี่คือห้าคู่ บนนี่ก็สี่คู่เอาพี่น้องแคปหน้าจอนะครับเด้อ แอดจิทวนอีกรอบ วันที่16กุมภาพันธ์2567เซียนกรุงเทพ ส่วนเลขติดเลขวินบนล่างนี่โอ้ยส่วนเลขติดเลขวินบนนี่ก็คือ3 4 5 5 6 7เพิ่นคัดให้มาแล้วเน้นๆ35 45 47 57เด้อพี่น้องอันนี้บน ส่วนเลขติดเลขวินล่างนี่ก็คือ1 2 3 3 4 5จับคู่กับ13 14 15 25 24เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะคัดมาให้แล้วเน้นๆแล้ว ก็อย่าลืม14วันวาเลนไทน์ ก็ เลข13มันมายากเฮาก็เอา31เด้อพี่น้องเด้อ เอาทุกตัวก็กลับตัวนำเด้อพี่น้อง มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งวิเคราะห์เบิ่งก่อนสิลงทุนเนาะพี่น้อง มักกะจัดถ้าขัดกะผ่าน ตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง เอาขอบคุณเสี่ยงเทพหลายๆครับผม ขอให้พี่น้องเฮามันๆเฮงๆปังๆกันสู้ผู้สู้คนงวดวันที่16กุมภาพันธ์2567ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคคลิปหน้าพ้อกันใหม่คลิปนี้สวัสดีครับผม